สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทั้งไกลทั้งไกลทั้งไทยทั้งลาวเพื่อนเพื่อนเนาะค่ะเนาะหรือว่า FC บ่ว่าสิอยู่หม่องใดแก่ใดเนาะค่ะเนาะทั่วโลกเนาะนี่ก็กราบสวัสดีแล้วก็กราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ทุกการไลค์การแชร์การติดตามเนาะถ้าบ่มี FC นิกกะอยู่มาบ่ได้เนาะค่ะเนาะจะมาไม่ถึงณจุดนี้เนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุก FC สุผู้สุคนพ่อแม่พี่น้องที่เสียสละเวลามาให้กำลังใจนิกรับฟังเรื่องเล่าเมียฝรั่งในต่างแดนเนาะกะขอบคุณหลายๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นกะอย่างนิกว่าเนาะค่ะเนาะใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะเมียฝรั่งในต่างแดนหรือว่ายังไงก็ วิถีชีวิตกับเป็นคนละเรื่องละเล่าเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้มาแบบว่าคือกันเมิดสุคนดอกเด้อพี่น้องเด้อกะ รับฟังไปค่ะแล้วก็นิก กราบขอโทษด้วยนะคะกับบ่ได้แบบว่ามีเจตนาสิเอามาเปรียบเปยหรือว่าเว้า ให้ว่าเมียฝรั่งนี่มาแล้วมาลำบากจังซั่นจังซี่ นิกไม่ได้ตีรวมนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนิกพูดออกไปนี้เฉพาะตัวนิกชีวิตนิกแล้วก็คนใกล้ตัวของนิกจริงๆเนาะค่ะเนาะนิกก็จังเอามาเว้าสู่ FC สู่พี่สู่น้องฟังจังใดก็ ขอโทษขออภัยไว้ในก่อนเด้อค่ะถ้าพูดอะไรที่ผิดพลาดไปก็ ยกโทษยกขอโทษขอโพยเด้อพี่น้องยกโทษให้นิกเด้อนะคะ กะ หมู่เจ้าอยู่ดีสำบายกันเนาะพี่น้องเนาะอันมายามใดก็บ่ได้ถามข่าวถามข่าวพี่น้องนิกก็อยู่ดีสำบายอยู่จ้ะตอนนี้ก็อาการป่วยก็ดีขึ้นก็กินยาน่ะจ้ะก็หมอก็บอกว่าให้กินยาต่อเนื่องเนาะ แล้วก็อากาศกับพี่น้องก็เบิ่งโลดในการแต่งตัวแต่ละมื้อนี่ อากาศก็ยังหนาวนะคะวันนี้-2นะคะเนาะแถวบ้านนิก-2ก็ทะเลหมอกแล้วก็เป็น เกล็ดน้ำแข็งนั่นแหละจ้ากะ บ่แม่นว่าขี้คร้านพี่น้องมันหนาวก็จักสิออกไปจั่งใดงานมีนะคะงานในสวนก็คือใบไม้ใบไหลเพราะว่า ดอกไม้หน้าหนาวหรือว่าดอกไม้สปริงบ่จักหน่อยมันก็สิเข้าหน้าสปริงเนาะก็ กำลังสิเริ่มขึ้นพี่น้องเดือนหน้าเดือนนี้ไปก็แล้วแต่อากาศเนาะ จักหน่อยนี่ก็สิพาพี่น้องไปหาเก็บผักป่าซั่นตั่วเก็บผักเสี้ยนฝรั่งมาคั้นส้มเก็บผักกระดอกกระเดาไปกะ ตอนนี้ก็ก้าวมาใกล้จะปีแล้วนะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเพราะว่านิกเริ่มเฮ็ดช่อง เดือนมีนาเนาะค่ะพี่น้องเดือนมีนาก็ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ FC ที่ติดตามตั้งแต่มื้อแรกจนถึงณทุกวันนี้แล้วก็ FC ทุกๆท่านก็กลับมาขอบคุณกันอีกก็ดีใจพี่น้องดีใจอย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปานิกเด้ออยู่ให้กำลังใจกันต่อๆไปแล้วก็ นิกยินดีเด้อค่ะเด้ออันเพื่อนๆแฟนผู้ใดที่มีแฟนฝรั่งหรือว่า ไม่จำเป็นต้องมีแฟนฝรั่งนะคะเป็นประสบการณ์ชีวิตแตกต่างกันไปเนาะถ้าอยากให้นิกเป็นจุดศูนย์กลางที่เอามาเล่า เอามาเว้าออกไปให้มิพี่น้องได้รับฟังว่าให้เป็นข้อคิดว่าบางครั้ง ปัญหาแบบนี้ ก็ไม่ได้เจอกับเราคนเดียวเนาะก็ยังมีผู้อื่นที่เพิ่นลำบากหรือว่ามีปัญหา แตกต่างกันออกไปได้รับรู้รับทราบเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นบทอีหยังก็อันเป็นกำลังใจ ให้กันและกันเนาะค่ะเนาะนิกก็ยินดีเด้อคันผู้ใดอยากให้นิกเว้า ก็ คอมเมนต์มาหรือว่าติดต่อนิกหลังไมค์มาได้เนาะค่ะเนาะมาเว้ามาปรึกษามาเว้านัวหัวม่วนกันต่อไปเนาะ มื้อนี้กะสิเจ้าสิเว้าเรื่องหยังล่ะแม่นิกว่าติ <laughs> กะมี FC ที่เพิ่นเข้ามาใหม่ๆเนาะค่ะเนาะกะเพิ่นก็อยากรู้ว่า อันนี้ เป็นไปมาจั่งใดก็ได้เว้าหลายรอบแล้วล่ะค่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็เพิ่นถามว่า อันนิกมาอังกฤษนี่มาจั่งใดว่าซั่นเนาะนิกก็เลยสิมาเว้าให้ฟังใหม่เนาะ ผู้ใดที่รู้แล้วก็ฟังอีกเด้อพี่น้อง <laughs> อันสิให้นิกเว้าเป็นขั้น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 นี่ก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ยแล้วนิกก็ สิเว้าให้ฟังว่าอิหยังก็ไปเฮ็ดอันเพลงเพลิสอันนี้ก็เฮ็ดบ่ทันได้เป็นดอกจ้า <laughs> อดสาฟังเอาคันอยากฟังอิหยังก็ไปปีนไปกดหาเอาเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยจั่งใดก็ขอโทษไว้ก่อน อันเพิ่นถามมาว่าอัน เจ้าไปอยู่ตั้ง22ปีเจ้าไปจั่งใดอันยายนิกว่าซั่นว่านิกก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคำคอมเมนต์เพราะว่าก็เฮ็ดให้นิกอีกแล้วให้มีแนวมาเว้าเนาะ กะ ตอนแรกนิกก็มาวีซ่าคู่หมั้นนี่ล่ะพี่น้องคบกับแฟนกะ บ่ได้แบบว่าสมัยนั้นนะคะพี่น้องสมัยนั้นสำหรับนิกนะ ถ้าว่าคบฝรั่งนี่ต้องแบบว่าอุ้ยเพิ่นนี่สิแบบว่ารวยเว้าเรื่องได้เงินล้านเงินแสนกันพู้นล่ะเนาะ แต่นิกก็บ่ได้ดอกจ้ะพี่น้องได้ฝรั่ง <laughs> บ่ได้เงินแล้วก็ อันบ่ได้พาฝรั่งขึ้นไปฮอดบ้านฮอดช่องเด้พี่น้องอันอิหยังก็ลักกินหมากฝรั่งแหม นิกลักกินเงียบๆพี่น้องลักกินจนกะบ่แม่นว่าบ่บอก บอกพี่น้องใกล้โตคนที่สนิทน่ะรู้ว่า มีฝรั่งมาคบมาจีบหรือว่ากำลังเฮ็ดเรื่องเฮ็ดหยังอยู่แต่ว่า ตอนนั้นณตอนนั้นน่ะ มันเหมือนกับฝันเป็นจริงมันสิเป็นไปได้อยู่บ่กูสิได้ไปเมืองนอกอีหลีบ่ฝรั่งเขาสิมาจริงใจอีหลีบ่ เพราะว่าไปถ่าเขาอยู่บ้านก็บ่แม่นว่าเขาส่งเงินให้พวดพวดได้ใช้แหมพี่น้อง นิกนี่สิเว้าบ่อายเลย อัน แหวนที่เขาซื้อไว้ให้แหวนเพชรวงเดียว อันแหวนเพชรก็บ่แม่นวงละล้านละแสนเด้พี่น้อง วงละจักหมื่นเองตอนนั้นเขาซื้อไว้ให้น่ะ 35,000มันบ่แม่นเพชรซ้ำเนาะนิกว่าคันมาคือเดี๋ยวนี้คือบ่ฮู้จักเอ้ยไม่ใช่สิ 49,000พี่น้องอันนี้จำบ่ผิดถ้าสมัยนี้มันก็บ่แม่นดอกเพราะว่านิกพอนิกมาศึกษาแล้วแหวนเพชรมันต้องเป็นแสนเป็นหยังขึ้นพุ่นเนาะแม่นบ่ก็สิแม่นแบบโคงิโคเมียอีหยังก็เขาว่าโครเมียมหรือหยังแต่ว่ากะมีใบรับรองมีใบซื้อขายให้พุ่นละจ้าแหวน จำแล้วจำอีกพี่น้องช่วงไปถาฝรั่งอยู่บ้านนะนิกเว้าบ่อยากอายดอก ผู้ใดเป็นคือข่อยบ่ <laughs> คือเป็นแต่นิกเลิฟอีสานนี่บ่แต่สุดท้ายเนาะเขาก็บินไปฮับ ก็ทำวีซ่าคู่หมั้นมาพี่น้องเนาะก็FC ที่ถามมาว่านิกมาอังกฤษยังไงเนาะนิกก็มาวีซ่าคู่หมั้นเนาะค่ะเนาะวีซ่าคู่หมั้น6เดือน วีซ่าคู่หมั้น6เดือนนี้ก่อน 6เดือนคุณต้องแต่งงานเนาะพี่น้อง นิกก็มานำเพิ่นแฟนนิกกะคบกันโดนบ่ถ้าเพิ่นถามไปอีกเนาะบ่โดนจ้ะบ่โดนพี่น้องก็เจอกันที่ไหนโอ้ยคันนิกดำไฮ่ดำนาขุดมันตัดอ้อยอยู่บ้านนิกกะสิบ่พ้อเพิ่นดอกแล้วกะ ตอนนั้นในคนรอบตัวรอบข้างหรือว่าญาติพี่น้องกะ ไม่ได้มีแฟนเป็นฝรั่งเนาะก็บ่รู้ซ้ำล่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าช่วงที่นิกอยู่กรุงเทพตึกที่นิกเซาอยู่นั่นก็ได้มีเพื่อนๆที่เพิ่นมีแฟนฝรั่งแล้วจังซี่นะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเพื่อนแนะนำเพื่อนต่อเพื่อนมาดอกเพื่อนกะ แนะนำว่าเออสิมาเสียเวลาอีหยังกับคนไทยอีหยังจั่งซั้นจั่งซี้พู้นไปหม้องมันสิได้ ดิบได้ดีพู้นเพื่อนก็บอกอย่างนี้เนาะแล้วเพื่อนช่วงนั้นก็มีอยู่ห้าหกคนเพิ่นกะ มีแฟนฝรั่งหมดแต่ว่าบ่ได้แต่งงานก็คือเขาส่งเงินให้ใช้ เออก็เลยเนาะ หมู่บอกก็ไปสันตัว ก็ไปตรงที่มีฝรั่งนั่นแหละพี่น้องนี่ก็บ่อายดอกเนาะเรากลับไปแก้อดีตไม่ได้คือนิกเว้าแหละแต่ไม่ใช่เวลานานค่ะพี่น้อง แค่อาทิตย์เดียวก็เจอแฟน เจอแล้วก็ไปนำเขาออดหลอดพี่น้อง ไปออดหลอดจนเขากลับประเทศเขา นั่นแหละอ่ะกลับมา มาวีซ่า6เดือนคู่หมั้น ทางคนที่เขาเจ้าแฟนไปจ้างเฮ็ดวีซ่าเนาะเพราะว่าแฟนนี่จ้างเอเจนซี่ทำวีซ่ามาให้ เพิ่นก็บอกว่าก่อน 6 เดือนเขาต้องแต่งงานนะ เดี๋ยวยังไงก็เอาเบอร์โทรพี่ไปด้วย เพิ่นก็ดีค่ะ เพิ่นก็ติดต่อมาประจำเพราะว่าช่วงนั้นนิกก็ภาษาก็ยังไม่ได้เนาะยังไม่เก่งพี่น้องเอ้ยมาหอดมือแรกนิกมาถึงอังกฤษ 2000 เนาะอันปีไทยนี่ข่อยก็ลืมแล้วล่ะพี่น้องเฮ้ออย่าว่าข่อยลืมศาสตร์เด้อวันที่2มกราปีฝรั่งนี่พศ2000พี่น้องหนาวหนาวขับรถออกจากอันสนามบินฮิสโรนี่ถามแฟนว่าต้นไม้บ้านเธอคือตายหมดว่าซั่นคิดอยู่ในใจแล้วเฮ้ยเหลียวไปไสก็มีแต่น้ำแข็งเหลียวไปไสก็มีแต่ต้นไม้ตายเขาอยู่เขากินจังใดว่าซั่นว่า แต่ก็อย่างว่าเนาะกะนี่ก็ได้คนเฮาเนาะพี่น้องตัดสินใจข้ามฟ้าข้ามทะเลเหินฟ้ามาแล้ว ยังไงเราก็ต้องสู้ต่อแม่นบ่เฮาก็ต้องเอาฝันให้เป็นจริงความมุ่งมั่นของเรามา คือนิกเว้าไว้ว่าทุกคนมามีเหตุผลมีจุดมุ่งมั่น มีความที่อยากจะเป็นในแต่ละบุคคลเนาะแต่จังนิกนี่ มาแล้วอาจจะแบบว่าทุกอย่างง่ายดายกะพื้นฐานของนิกนิกก็บ่ได้มาจากแบบว่าครอบครัวที่ร่ำรวยหรือว่าเคยสนุกสุขสบายมาก่อน นิกก็เลยถือว่ามาอยู่ที่นี่มันก็ทุกอย่างก็ง่ายสำหรับนิกไปหมดพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาขุดหมอกขุดมันตัดอ้อยก็เฮ็ดมาหมดขายของตลาดเช้าขายทุกอย่างนั่นล่ะพี่น้องไปขายบักโม่เล่ขายบักโม่นำหมู่บ้านแตงโมนั่นน่ะหาซื้อของห้างอีหยังข่อยก็เฮ็ดหมดงานโรงงอกโรงงานงานบ้านงานร้านอาหารนำกรุงเทพงานทุกอย่างทำมาเนาะนิกก็เลยคิดว่าสำหรับนิกนี้ไม่มีอุปสรรคอะไรนะคะมาอยู่ที่นี่เนาะเพราะว่าพื้นฐานของแต่ละคนกันผู้เพิ่นได้สำบายแล้วก็เคยได้ใช้เงินใช้คำหลายๆ มันก็จะอาจเป็นอย่างแบบอาจจะไม่สมหวังดังที่คิดเนาะแล้วนี่ก็โชคดีว่ามาถึงแล้วก็ได้อยู่เฮียนเจ้าของนั่นแหละพี่น้องคืออย่างที่เคยพูดว่านี่ก็อยู่เฉพาะกับแฟนสองคนแล้วก็มากับแฟนนี่ เพิ่นก็ถามนะว่าเป็นหยังคือบ่พาแฟนขึ้นไปจัดการจัดงานอยู่บ้านก่อนจังมานำเขา นี่ก็เลยบอกว่าก็อยากขอตอบเนาะค่ะเนาะว่าหนึ่งเรายังไม่ได้สัมผัสเขาเนี่ยบ่ทันได้ฮู้จักสิได้สิดีส่ำใดให้นิกใช้คำนี้ซะเนาะคันเฮาสิเน่าคันเฮาสิบ่ได้บ่ดีก็ให้มันตกอยู่กับเจ้าของคันเอาขึ้นไปบ้าน พี่น้องป้องปายคนอยู่บ้านก็สิเว้าสิซาแม่นบ่ล่ะพี่น้องก็เลยมาซะก่อนตัดสินใจมาให้มันรู้มันเห็น พอนิกมาบัดพี่นี่พี่น้องเอ้ยมาวีซ่า6 เดือนคู่หมั้น6 เดือนนี่คุณต้องแต่ง เหลือ15มื้อพี่น้องแฟนนี่เก่งยอมแต่งงานกับนิกเกียบเป็นถือเขาเทเกียบเป็นได้กลับไปบ้าน อันถามก็โทรไปหาพี่เพิ่นว่าพี่จะ15วันแล้วทำไมเขายังไม่แต่งนู่นนี่นั่นบัดที่นี่กะอีหยังเกาะมารยาร้อยเล่มเกวียนของบอกเพิ่นว่าของข่อยมันบ่แม่นร้อยเล่มเกวียนแล้วพี่น้องมันเกินร้อยเกินพันเกินหมื่นพุ่นแล้วยังบ่ยังกะสร้างกูต้องเฮ็ดให้มึงแต่งให้กูให้ได้ขังเจ้าของในห้องกันตัวพี่น้องว่าที่นี่ขังบ่กินข้าวกินน้ำว่าซ่านแต่ว่าแนวกินน่ะมีอยู่ในห้องหมดสุดท้ายแฟนก็ตัดสินใจ10วันเหลือ10วันไปแจ้งทางอำเภอไปทำเรื่องจะแต่งงานปัดที่นี่พออยู่ต่อไปต่อมาพอหลังจากแต่งงานแล้วเนาะพี่น้องก็เลยมาถามแฟนว่าอันเจ้าเป็นหยังคือสิบ่แต่งงานกับข่อยเขาบ่แน่ใจเพราะว่าเขาบอกว่านี่ก็เป็นเด็กน้อยเขาอายุเยอะตอนที่นิกมากับแฟนน่ะนิก27เนาะค่ะเนาะแฟน51อย่าง52มันก็ห่างกันเยอะจริงๆนั่นแหละแล้วทางแม่เพิ่นหรือว่าน้องสาวเพิ่นอันน้องชายเพิ่นก็ตอนนั้นก็คือเขาไม่มีความรู้เกี่ยวกับผู้หญิงไทยหรือว่าคนเอเชียเฮามากมายกระดอกกระเดียเนาะถ้า22ปีที่แล้วน่ะนะทุกมื้อนี่น่ะอะไรก็เปิดกว้างนะคะแยกแยะเด้อค่ะห้ามดราม่าเด้อแต่เมื่อก่อนน่ะมันจะมีนะคะเดินไปไหนอย่างเงี้ยเขาจะมองเราหัวจดเท้าเท้าจดนี่เด้อผู้หญิงอยู่นี่นะเพราะว่าเฮาเป็นเด็กก็เท่ากับว่าเราเป็นเด็กเฮามาเอาผัวเฒ่าอย่างจังซี่แหมแต่แฟนนิกไม่เคยแต่งงานมาก่อนค่ะแต่เจ้าชู้บ่กะพอประมาณค่ะแต่ว่าก็หลังจากที่แกตัดสินใจจะแต่งเนาะแกก็ไปเราก็ต้องไปแจ้งที่อำเภอเนาะค่ะเนาะในเขตไปแจ้งแล้วทางอำเภอเขาก็สินัดมือมาให้นัดวันที่เราจะต้องไปจดทะเบียนคือนิกไม่ได้จัดพิธีแต่งใหญ่โตเข้าโบสถ์เข้าอะไรนะคะก็ไปแค่คำเป็นบ้านเฮาก็ไปที่อำเภอล่ะพี่น้องแต่ว่าที่อังกฤษมันก็จะมีแบบว่าเขาจัดให้เป็นห้องคู่นี่คู่นี่วันที่นิกไปแต่งก็มี10กว่าคู่เนาะค่ะกะห้องไผห้องมันญาติพี่น้องไปแล้วก็นิกก็บ่ได้มีเพื่อนไม่รู้จักใครหัวเดียวกับเทียมลีบพี่น้องเนาะแล้วก็แฟนนิกก็ไม่ได้มีเพื่อนไม่ได้มีครอบครัวอะไรใหญ่ก็แขกทุกคนทั้งหมด 13-14 คนนี่แหละค่ะนิกจำบ่ผิดเนาะนั่นแหละจ้าก็แต่งงานพอแต่งงานเสร็จอะไรเสร็จทุกอย่างก็เริ่มลงโตเริ่มเข้าใจเริ่มเขาเราก็ทำให้เขาเห็นนั่นแหละจ้ะพี่น้องก็คือนิกว่าจริงๆนิกจะอยู่บ้านไม่ออกไปกับแฟนก็ได้ที่ว่าแฟนไปเฮ็ดงานตื่นไปตั้งแต่ตี 4ตี 5นิกก็ไปนำแฟนกับพี่น้องหนาวๆฝนตกๆหาลังมือนี่ออกไปนำผัวค่ะเวลาคือจังอากาศช่วงนี้น่ะนำอันลานจอดรถนำบริษัทนำอันนั่นเนาะพวกนิกนี่ต้องเอาเกลือไปหว่านเนี่ยพี่น้องบ่ให้มันมื่นแหมจ้ะนิกก็ไปเฮ็ดนำผัวอันรถตัดหญ้าที่เฮานั่งคันใหญ่ๆน่ะนิกก็ไปโอ้ยถือว่าเป็นการเล่นไปซะเลยนิกก็ไปขับไปตัด ตัดขับรถตัดหญ้าคือจริงๆก็ติดรถไปเล่นกับเขานั่นแหละพี่น้องแต่ว่า เข้ากับเบื่อมันว่านั่งอยู่ในรถเบิดมื้อก็เป็นไปบ่ได้ก็สิไปย่างเตนู่นนี่นั่นก็บ่ได้ก็ เขาก็บ่ได้ให้ไปดอกเฮาเบื่อเฮาก็เลยไปแล้วอีกอย่างเราอยากจะเอาชนะมึงบ่อยากแต่งนำกูติเดี๋ยวกูสิเฮ็ดให้มึงหลงนำกูจนขี้หยอดพุ่นละซั่นดอก <laughs> นี่ก็ไปกับแฟนนะคะเพราะว่าช่วงนั้น ลูกคนโตก็ยังไม่ได้ไปรับมาเนาะ อันนี้คือเว้าช่วงที่มาใหม่ๆก็ไปนำแฟนทุกมื้อค่ะแฟนตื่นตี 4ตี 5นี่ก็ตื่นตี 4ตี 5ไม่เฮ็ด เขาห่อแซนด์วิชเขาห่อขนมปังข่อยก็ห่อข้าวข่อยนี่แล้วไปข่อยกินบ่แล้วเนาะ ไปนำแฟนตะล่อนตะล่อนไปจังซั่นเขาก็เริ่มเห็นว่าเออเฮาไปเคลียร์ขี้ดินขี้หญ้าก็ว่าไปพี่น้องก็คือนิกว่าไปเดินเก็บขยะนั่นน่ะ ที่คลิปสองคลิปสามคลิปที่นิกก็เว้าไปเรียงทำความสะอาดมีคนว่าเฮ้ยนั่นน่ะนิกไม่ได้ทำความสะอาดแต่นิกไปเก็บขยะพี่น้องแถววิมเบิลดันเนี่ยใน เขตลอนดอนอีหลีน่ะนิกไปย่างถือถุงปุ๋ยเก็บเนี่ยที่นิกเว้าน่ะโอ้ยคนเบิ่งนิกว่าสั่นตัวเขาก็สิว่า มาดามจังใดมาสร้างมาเก็บขยะก็ว่าเนาะนั่นล่ะคือเราเอานิกก็คิดในใจโหแบกมันกูก็เฮ็ดมาแล้วเฮ็ดอีหยังดำนาลุยโคลนลุยตมคือก็อย่างที่นิกพูดไลฟ์สไตล์รสนิยมมันไม่เหมือนกันหรอกอะความนึกคิดแตกต่างกัน นิกก็ทำจนเอาชนะสามีได้ละพี่น้องก็จนแบบบัดที่นี่ก็เริ่มเว้ากับเฮาอันเจ้าคิดฮอดบ้านบ่ปะเฮากลับบ้านเออก็เริ่ม plan เฮาก็เริ่มแต่พอเขาไว้ใจเฮาจักหน่อยเฮาก็เริ่มแต่งคำเว้าก็ถามพี่หนูอยากให้เขาไปแต่งหนูที่บ้านถ้ากลับบ้านหนูก็ต้องพาเขาไปที่บ้านพี่ช่วยพูดหน่อยพี่เอเจนซี่เนี่ยเราก็ดีได้แล้วก็ซอยเว้านู่นนี่นั่นสุดท้ายนี่ก็ได้กลับไปเยี่ยมบ้านค่ะพี่น้องก็ เกือบปีนึงละมั้งได้กลับเนาะเพราะว่าหลังแต่งงานก็ รอให้อะไรมันนั่นทุกอย่างก็กลับไปจดกลับไปเฮ็ดพิธีแต่งงาน ประเพณีแต่งงานอยู่หมู่บ้านนั่นคือการเปิดตัวสามีเขาเจ้าก็ว่าเอามันโผล่มาจังใด อันมันไปได้ผัวอันเห็นมันหายหายไปมันไปได้ผัวฝรั่งมันไปอยู่เมืองนอกสร้างว่าแท้ว่าซั่น ซา ซั่นแล้วพี่น้องว่าเด้เขาลือเขาสาหาลังคนกับมึงบ่ย้านติเขาคือว่า แท้ มึงบ่ย้านมึงตายติตัวพี่น้องคนลำบากนี่เนาะใหม่ๆเฮาบ่ได้หยังแหมบัดที่นี่แฮงไปเห็นเงินค่าดอง ค่าดองกัน ได้บ่ถึงฮอดแสนพี่น้องเออก็สู่ขวัญผูกคอผูกแขนธรรมดานี่ล่ะ เออหลังจากนั้นก็แฟนนิกผัดบ่นอนเฮียนแม่นิกเด้ก็ไปนอนโรงแรมเนาะนอนโรงแรมในจังหวัดร้อยเอ็ดพุ่นล่ะโอ้คนก็ว่าป๊าดมันคือคักแท้นี่ล่ะนิกถึงว่าทำไมเมื่อก่อนนะผู้ใดก็อุ้ยผัวฝรั่งเนาะเบิ่งแน่จังซี่แหมอันนี้คือความนึกคิดของนิกเนาะพี่น้องเนาะ ก็นั่นล่ะจ้าคลิปนี้ก็เว้า มาโดนอีกแล้วก็มาขยายความว่ามาอังกฤษด้วยวีซ่าอะไรเนาะมาวีซ่าคู่หมั้นพี่น้องแล้วก็แต่งงานจดทะเบียนอยู่อังกฤษเลยเด้อค่ะเด้อแล้วก็ในการจดทะเบียนครั้งนั้นเนาะค่ะเนาะมันจะไม่เหมือนสมัยนี้หรือว่านิกอาจจะบ่ได้สังเกตก็ได้เนาะสมัยนี้นิกอยากจะ อหยังก็ย้ำตอนท้ายว่าถ้า สาวๆสายฝอน้องๆคนไหนที่กำลังคบกับแฟนฝรั่งกำลังจะแต่งงานถ้าเขาให้มีสัญญาในการจดทะเบียนในการแต่งงาน ถ้าเรามีความรักความจริงใจซึ่งกันและกันอย่าใส่คิดว่าเขาขี้เหนียวอย่าใส่คิดว่าเขาคิดน้อยคิดใหญ่ เขาก็ย่านเฮาเฮาก็ย่านเขานั่นล่ะนี่จะขอบอกเนาะจดทำไว้ก็ดีค่ะเพราะมันเป็นการละเอียดอ่อนการ ลึกซึ้งเนาะถ้าเราไม่ทำผิดก็บ่เป็นหยังถ้าเขาทำผิดมันก็ดีเฮาไปคือ สมัยนี้ ก็ยังไม่ใช่ว่าทุกคนทั่วไปเนาะมันก็จะมีเป็นบางคนในการก่อนที่เขาจะแต่งงานหรือว่าจดทะเบียนเขาสิมีข้อสัญญาข้อตกลง กับเราในเรื่อง มรดกหรืออีหยังทั่วๆไปกฎเกณฑ์ในการแต่งการจดทะเบียนเนาะ อันนี้ไม่ต้องไปคิดมากเนาะค่ะเนาะพี่น้องถ้าเราคิดว่าเราจะมา แล้วมาอยู่แบบ ใช้ชีวิตครอบครัว ต่อสู้ไปด้วยกันก็บ่เป็นหยังเนาะอันนี้ก็บ่แม่นว่าสิมาให้อดให้ทนทุกข์ยากลำบากปานใดก็อดก็ทนนี่ก็บ่เห็นนำเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเฮา มากวงไกลเฮาก็ต้องอยากให้ชีวิตเฮาดีขึ้นอยากให้คนอยู่ข้างหลัง สุขสนุกสำบายเนาะแต่บางครั้งการที่เราให้เขาสบายเกินไปมันก็ลำบากตัวเราอีก ก็กะข้อคิดแต่ละคนก็บ่คือกันน่ะเนาะพี่น้องเนาะนี่กะ ขอบอกไว้แต่ว่าสมัยนี้แต่งงานไม่มีข้อแม้ค่ะพี่น้องแล้วนิกก็เว้าได้เต็มปากว่านิกจบ อีหยังก็จบปริญญา แล้วตอนนี้จบปริญญาในการที่มีสามีฝรั่งเพราะว่านิกอยู่ จนสามีนิกเสีย จนได้รับทุกสิ่งทุกอย่างนิกก็เลยคิดว่าสามารถเอามาพูดได้เนาะว่ามันเป็นแบบใดนั่นล่ะ อันนี้ก็ยาวอีกแล้วพี่น้องสิจบก็จบบ่ได้จักเที่ย <laughs> อันถ้าจังใดตุเจ้ามีอีหยังอยากให้นิกเว้าอีกก็ถามมาเด้อถามมาโลดอันใดเว้าได้ข้อยก็สิฮีดใส่ข้อยออกไว้ให้หมู่เจ้าฟังพุ่นล่ะเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเอาไว้ถ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้เด้อพี่น้องว่าเจ้าจังสิบ่พลาดว่าข่อยเว้าเรื่องหยังในแต่ละคลิปละคลิปเนาะ อันเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะกะให้มีความสุขสนุกสุขสำบายสุขคู่สุขคนร่วมในตัวนิกนำเนาะค่ะเนาะสาธุ bye bye ค่ะ bye bye รักทุกคนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ